อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
การที่เรามีสระว่ายน้ำอยู่หลังบ้านนะคะ
ครับ
ถูกหลักฮวงจุ้ยไหมคะอาจารย์
เออ โดยระบบฮวงจุ้ยแล้ว
ค่ะ
หลังบ้านต้องนิ่ง
ค่ะ
เพราะงั้นพอมีสระน้ำมันไม่นิ่งแล้วนี่
ค่ะ
เพราะงั้นไม่ถูก ไม่ถูกหลักฮวงจุ้ย
และมีกรณียกเว้นไหมคะอาจารย์
ก็มีถ้าองศานั้น
ค่ะ
ตัวลาภอยู่หลังบ้าน
ค่ะ
ก็มีได้
อ๋อ ทำให้ ดีเลยไหมคะอาจารย์
ทำให้เกิดลาภ ก็ดี
ค่ะ
เพราะงั้น มันต้องมีองศาของบ้าน
ค่ะ
แล้วมา ไล่ เดาของดาวยุค
ค่ะ
ว่าหลังบ้านมีลาภไหม
ค่ะ
ถ้าหลังบ้านมีลาภก็มีสระน้ำได้
อื
แต่ถ้าหลังบ้าน
ม
ไม่มีลาภ ก็ไม่ควรมีสระน้ำไม่ควรมีสระน้ำ
อื ม ดังนั้นสระน้ำเนี่ยก็ไม่จะไม่จำเป็นเสมอไปที่ห้ามจะมีหลังบ้านถูกไหมคะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับตัวทิศทางของบ้าน
ใช่ ขึ้นอยู่กับองค์องศาของบ้าน
แต่ส่วนใหญ่ไม่มีดีกว่ามีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ คือในกรณีท่านลาภอยู่หลังบ้าน
ค่ะ
มีสระน้ำ ก็ถือว่าดี
ค่ะ
มีดีฝ่าไม่มี
ค่ะ
แต่ถ้าว่าหลังบ้าน ไม่มีตัวลาภ
ค่ะ
ไม่มีดีฝ่ามี
อืม
เพราะงั้นก็ต้องอยู่ที่องศา นั้นออกมาแล้ว หลังบ้านมีลาภหรือไม่มีลาภ
อืมค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับ